สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับช่องฟลุ๊คขวัญใจนะครับ พบพ้อกันกับบรรยากาศยามเช้าพี่น้อง โอ้ย เช้าอีหลีไก่กำลังขันเลยนะครับ ตอนนี้เวลา 6 โมงนะครับ หาแต่ตื่นว่าหั่น <laughs> นะครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยฝั่งพุ้นทิศตะวันออก ทีนี้สิลุกขึ้นมาดังไฟนะครับ ดังไฟอุ่นขนม ขนมมื้อคืนนี่ล่ะ ทีนี้มื้อนี้สิเอาไปแจกไปปันผู้นั้นผู้นี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปหาก่อไฟก่อนนะพี่น้อง ก่อไฟอุ่นขนม อุ่นให้มัน ตอนนี้เราก็นึ่งขนมถิ้มไว้แล้วนะครับ ก็คือเฮ็ดเสร็จแล้วล่ะ แต่ว่าเอามาอุ่นยามเช้านะครับ มันสิได้ร้อนร้อนจั่งซี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเก็บชาใบหม่อนอยู่หน้าบ้าน อ้อมไปหน้าบ้านก่อน สิพาไปเก็บชาใบหม่อนมาต้มกิน มันหยังดอก อากาศมันเย็นนะครับ ก็เลยแบบว่าอยากกินหยังร้อนร้อนอุ่นอุ่น ตอนแรกว่าสิต้มใบรางจืด แต่ว่าใบรางจืดอยู่ฝั่งพู้นแล้วแบบยังไม่ จั่งใดล่ะ ยังใบรางจืดมันบ่แซ่บแหม ในความรู้สึกเนาะ แต่ว่ามันล้างสารพิษเดะ ใบรางจืดอะ แต่อันนี้ต้นหม่อนนะครับ ต้นหม่อน ปลูกเองกับมือเดะนี่ต้นนี้ เอามาตอนแรก เอามาต้มกินนี่ล่ะ เพราะว่าแต่ก่อนนี่เขาว่ามันเป็นยา สังย่านะครับ ย่าผมที่ว่าเสียไป เพิ่นก็เอามาต้มกิน เพิ่นว่าแก้โรคเบาหวานได้ว่าซั้น กินแล้วน้ำตาลลดจั่งซี้เนาะ ก็มาหาเก็บ มันก็ต้มกินเป็นชาได้เดะพี่น้อง แต่ว่าบ่เคยแบบว่าศึกษาว่าส่วนใดมันกินจั่งใดนะครับ นี่ล่ะ วิถีชีวิตชนบท มันแบบว่าจั่งใดล่ะ มันอยู่แบบเรียบง่ายหั้นนะ ก็เลยมัก ถ้าอยู่ อั่น นี่เก็บเอาส่ำนี้ก็พอละ พอดีต้มหม้อหนึ่งเนาะ ได้3-4แก้วอยู่ส่ำเนี่ย อยู่ในเมืองมันก็ดีตรงที่ว่ามันสะดวกสบาย อยู่บ้านชนบทจั่งซี้มันก็ดีคือกัน ดีตรงที่ว่ามันสบายใจนะครับ บ่ฟ้าวบ่ฟั่ง คนก็เริ่มตื่นขึ้นมาแล้วนะครับ ก็พาพี่น้องมาเบิ่งวิถีชีวิตเนาะ เดี๋ยวท่าขนม เพราะว่าอันนี้หัวแต่ขึ้นนึ่งคู่หนึ่ง แล้วจั่งต้มนะครับ เอากระทะลงมาล้างต้มบัดนี้ เอาล่ะนะครับพี่น้อง บัดนี้เราอุ่นขนมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตื่นมา บัดทีนี้ก็สิมาแบ่งอันแบ่ง นี่นะครับ แบ่งใส่เป็นถุงๆไว้นะครับ เดี๋ยวจัดแจงก่อน คันเฮ็ดขายห้าหมก20แม่นบ่แม่
ฮะ
คันเฮ็ดขายห้าหมกยี่แม่นบ่
โอ้ยมันใหญ่
<laughs> สี่หมกบ่
น้องเห็นหน่อยก็นี่
ตกหมกละ5บาท
คือเขากินมุกแล้วพันเดี๋ยวไป
แบ่งนะครับ แจกเป็นพูดๆไป เฉลี่ยให้มันเท่าๆกัน เพราะว่าบ่ได้นับเด้อพี่น้องว่าในนี้มันมีจักอัน คัดเอาอันงามๆ ฮ้อน ฮอดไสแล้ว หก หก อันนี้เท่าใด อันนี้ห้าอัน เจ็ด เจ็ด เจ็ด
ให้ย้ายยังหามุกหนูจะไปใส่อ่ะไปทางไหนบ่
แปด แปด ก็นี่เดี๋ยวแบ่งให้ยายให้ นี่
ให้ย้ายจะหามุกให้ตะแปวแน่นดิ
แปด
มันหลายบ้าน
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
เออไปแบ่งท่อๆกันมันเขาก็จะเหลือกินบ่บัดนี้
<laughs> จักแล้ว
ใช่
หนูก็เฉลี่ยเอาให้เท่าๆกันแล้ว
เฉลี่ยท่อกันคนกินอยู่บ้านเขาจะได้กิน เอาไปให้บ้านตาล ตาแตวนี่ห้าอัน บ้านยายดอนนี่ โอ้ มันหลาย มันญาติเยอะเนาะ แบ่งกันตัว ผู้ละสี่ห้าอัน ไป ก็เห็นเขาเฮ็ดหรอก แบ่งผู้ละสี่ห้าอันไป
ทั้งเบิดมันต้องจักถุงคือแม่ อันนี้ถุงละ
อันของเฮาน่ะบ่ต้องทันเอาใส่ถุงก็ได้ เห็นบ่ ไส้มันแตกออก แม่ว่างามมันสิจั่งซี้ เออ ให้บ้าน ให้ยายนั่นห้าอัน แล้วก็แม่สิแบ่งให้พี่ปอแหน่ ให้หลานกิน นั่นตั๊ว
อันนี้ห้า แล้วก็
ให้บ้านตาแตวในจักอัน หกอัน ยายคนเดียวห้าอันก็พอมั้ง
อันนี้เป็นหก อันนี้ก็หก หก หก แล้วก็
เอาออกไปสิ เบิ่งทางใต้มันปีดออกเนาะ
<laughs>
มันใส่เฮาทับมันถึงมันหนักเนาะ
น่าสิแม่นครับ แล้วเราบ่ได้คัด เราบ่ได้อันนี้พร้อม
อันนี้ให้ยายบ่
อันนี้ของยาย
จักอัน
ห้า เอาอีกบ่เนี่ย
ห้าอันก็พอกันคนเดียวเนาะ
ได้ครับ แล้วก็
หนูว่าหนูจะไปทางใดให้ใช้ได้นะ เอาไปที่หลายๆ ก่อนเก่า เอาไปจักห้า ไปจัก 10 หมก มีจักหมกก็เอาไป ว่าสิไปหาไผ
ว่าสิไปหาอันพ่อประสานครับ นี่ล่ะ <laughs> อยู่อันตรงข้ามบ้านตาขอด
ฮะ
ลาวอยู่ตรงข้ามบ้านตาขอด <coughs> แม่นบ่ ลาวอันยังอยู่ห้วยซันอยู่อะ หรือว่า
โอ้ พ่อเฒ่าหมอลำหั่นน่ะ
แม่น
โอ้
<laughs> นี่เรียบร้อยนะครับ แบ่งแล้ว จั่งใด๋ เอาอีกจักหน่อย เอ้า นะครับ เช้าๆ ก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง แล้วทีนี้ผมต้มอันชาม่อนไว้นะครับ แล้วจั่งเฮ็ดกับข้าว ยังนึกอยู่ว่าสิเอาจั่งใดกับกับข้าวนะครับ ว่าสิกินอิหยัง ลองซิมเบิ่งก่อน เช้ามาแล้วมันแซ่บคือเก่าบ่ครับ บ่ติดตองนะครับ เนี่ย ใบตองบ่ติดเด้พี่น้อง ชิมอีกก่อน เอ้า แป้งยังเหนียวนุ่มเหมือนเดิม แซ่บคือเก่าพี่น้อง ไป พาไปเบิ่งชาใบหม่อนเรา
แล้วไปจับปลา จับปลาใกล้จัง ปลา แต่เก่งแก
ต้มไว้เดี๋ยวจั่งมากินอุ่นๆนะครับ กินกับขนมเนี่ยแหละแซ่บ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตไป จัดแจงนั่นนี่ก่อน เดี๋ยวจั่งสิเฮ็ดกับข้าวเช้าอีกเด้บัดนี้ บ๊ายบาย